เน้นย้ำชุดนี้ห้ามพลาด ลุ้นเฮลั่นงวดที่ สิบสาม ติดชัดๆ ชุดเลขสุดแม่นวัดใหม่สี่หมื่น งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ก่อนเวลาหวยออก เนื่องจากเพื่อนๆผิดหวังไปตามๆกัน เพราะชุดเลขที่ชอบที่โดนใจ เจ้าอั้นกระจาย ดังนั้นเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียโอกาส ป้าป๊าก็ขอนำเลขชุดนี้มาเน้นย้ำให้เพื่อนๆอีกที ว่าเข้าต่อเนื่องมาแล้ว สิบสอง งวดติด และมาในงวดนี้ก็ไม่ผิดหวังชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาไม่ต้องพูดกันให้ยืดเยื้อ เพราะชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทองณวัดใหม่สี่หมื่นที่ป้าปะได้ลงคลิปให้ให้เข้าต่อเนื่องมาแล้ว สิบสอง งวดติด และมาในงวดนี้งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ก็ถือว่าน่าลุ้นสุดๆ เพราะชุดตัวเลขที่พระอาจารย์วัดใหม่สี่หมื่นอนุเคราะห์ส่งเลขมาให้พวกเราดูก็สวยๆชัดๆ ทั้งชุดของหลวงปู่สุดที่มีมากถึง สี่ ภาพ สี่ มุมมอง ที่ถ่ายในเวลาต่างๆกัน เพื่อนๆชอบคู่ไหนเลขไหนก็จัดกันไปค่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วเลขเกาะกลุ่มกันสวยงามมาก ถ้ามีดวงเลือกคู่ถูกก็ถือว่ามีโอกาสเฮต่อเนื่องอีกงวด ส่วนชุดของอาตี๋สำเภาทองก็สวยไม่แพ้กัน เพราะจากรูปภาพทั้งหมดที่พระอาจารย์ส่งมาให้พวกเราส่อง ก็เกาะกลุ่มกันชัดเจนและสวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นชุดสี่ภาพแรก รวมทั้งสี่ภาพสุดท้ายก็เด็ดไม่แพ้กัน ยังไงเพื่อนๆชอบชุดไหนอ่างน้ำมนต์ไหนก็จัดกันไป เลขเยอะหน่อยแต่เผื่อตรงชุดเลขที่เพื่อนๆชอบ เพราะเอาจริงๆเลขในอ่างน้ำมนต์ทั้งสองนี้ไม่อ่างใดก็อ่างหนึ่งหรือทั้งสองอ่าง มีโอกาสเข้าแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่สี่หมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ ให้ป้าป๊านำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า อายุร่วม เก้าสิบแปด ปี ที่ตอนนี้ทางวัดใหม่สี่หมื่นกำลังดำเนินการบูรณะอยู่ แต่เนื่องจากพระอุโบสถหลังเก่ามีอายุที่ค่อนข้างมาก ส่งผลให้ทั้งภายในและภายนอกพระอุโบสถบางส่วนผุพังไปตามกาลเวลา ดังนั้นในการบูรณะจึงจำเป็นต้องใช้เงินทุนมหาศาล เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัด ที่ป้าปะได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ